สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณลูกค้านะคะ ในช่องทาง YouTube นัดเดอร์ผู้หญิงขายรถทุกท่านเลยค่ะ วันนี้นะคะนัดก็จะมารีวิวนะคะรถล้อปล่อยกันนะคะสำหรับกระบะ สี่ ประตูนะคะ MG Extender รุ่น Double Cab นะคะ รุ่น X นะคะ ตัวนี้เป็นรุ่นตัวท็อปสุดเลยของตัวขับสองนะคะอ่ารุ่นนี้นะคะจะเป็นโฉม สองพันยี่สิบเอ็ด เลยค่ะลูกค้า ราคาอยู่ที่ แปดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ สำหรับคันนี้นะคะชุดแต่งเต็มคันเลยนะคะ เดี๋ยวนะจะพาเดินชมรอบๆตัวรถกันนะคะว่าตัว MG Extender สี่ ประตูนะคะ ตัวนี้นะคะมีออปชันอะไรบ้างนะคะสำหรับชุดแต่งนะคะจะมีที่ครอบกันชนหน้าให้นะคะ รุ่นนี้นะคะ ไฟหน้าก็จะเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะคะ มีไฟส่องแสงสว่างนะคะสำหรับขับขี่เวลากลางวันให้ด้วยนะคะ มีไฟตัดหมอกด้วยนะคะ สำหรับด้านข้างค่ะคุณลูกค้าล้อนะคะ ดูล้อก่อนล้อนะคะจะเป็นล้ออัลลอยนะคะ สิบแปด นิ้วนะคะ ตัวนี้อ่าแล้วก็มีซุ้มล้อสี่ซุ้มล้อเลยค่ะ ชุดแต่งนะคะ มีบันไดข้างให้นะคะอ่าแล้วก็ที่เปิดประตูนะคะจะเป็นโครเมียมนะคะ กระจกมองข้างก็เป็นโครเมียมเช่นกันนะคะ มีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างนะคะอ่ามีคิ้วกันสาดนะคะ แล้วก็มีราวหลังคานะคะสำหรับราวหลังคานะคะ เราจะเป็นแบบแฟชั่นนะคะ ติดให้ลูกค้านะคะ สำหรับตัวกระบะ เอ็ม จี โฉมใหม่นะคะ โฉมนี้นะคะจะไม่มีระบบ iSmart ให้นะคะ ลูกค้าตัด iSmart ออกนะคะ ราคาจะถูกลงประมาณ สองหมื่น นะคะอ่าเนี่ยค่ะ ด้านหลังนะคะ ก็จะมีที่ครอบอ่ากันชนหลังให้นะคะ ลูกค้า รุ่นนี้จะมีอ่ากล้องหลังให้ด้วยนะคะ แล้วก็ที่คีบเนี่ยค่ะสีดำๆนะคะ ที่คีบอ่าตรงฝาเปิดฝากระโปรงท้ายนะคะ ตัวนี้ก็เป็นชุดแต่งเหมือนกันนะคะ อ่าในส่วนของตัวนี้นะคะ เราก็มียางอะไหล่ให้ด้วยนะคะ ไฟเบรกดวงที่สามจะเป็นแบบ แอล อี ดี นะคะ แถม liner ให้ด้วยนะคะ อ่าเราก็จะมีของแต่งเพิ่มเติมค่ะ คือตัวนี้เลยนะคะ บาร์หลังนะคะ ที่ลูกค้าขอมาเองนะคะ ทางนัดก็ไปติดตั้งให้เรียบร้อยเลยนะคะ สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจกระบะ MG Extender นะคะ รุ่นท็อปตัวนี้นะคะ ราคา แปดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ รุ่นนี้จะเป็นโฉม สองพันยี่สิบเอ็ด เลยนะคะ อ่าตัวนี้นะคะ นัดจัดโปรโมชั่นให้เลยค่ะ ที่ฟรีดาวน์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ลูกค้าใช้เงินออกรถ แปดพัน บาทเท่านั้นนะคะ มีค่ามัดจำป้ายแดง สามพัน ค่ะ ลูกค้า แล้วก็ค่าจดทะเบียน ห้าพัน นะคะ อ่าสำหรับลูกค้าที่สนใจนะคะ ต่างจังหวัดก็สามารถซื้อได้นะคะ นัดมีบริการทำสัญญาพร้อมส่งมอบรถถึงบ้านเลยนะคะ อ่าสำหรับลูกค้าที่อยากได้รถกระบะชุดแต่งแบบนี้เลยนะคะ ก็ติดต่อนำมาได้เลยนะคะ นัดมีราคาพิเศษให้นะคะสำหรับชุดแต่งรอบคันนะคะ อ่าเดี๋ยวเรามาดูภายในห้องผู้โดยสารกันเลยค่ะ ในส่วนของด้านหลังนะคะ ภายในเนี่ยค่ะจะเป็นสีดำทั้งคันเลยนะคะ เบาะก็จะเป็นเบาะหนังนะคะ เบาะหนังสีดำนะคะ อ่าเป็นวัสดุเบาะหนังสังเคราะห์นะคะ ลูกค้านะ ด้านหลังก็จะมีแอร์หลังให้ด้วยนะคะ อ่าในส่วนของด้านหน้านะคะ อ่าภายในนะคะ เราใช้วัสดุ soft touch ทั้งหมดเลยนะคะ ลูกค้านะ อ่า ตัวนี้จะมีเป็นปุ่ม push start นะคะ มีหน้าจอนะคะ แสดงนะคะว่าอ่าเราปิดประตู เปิดประตูตรงไหน ปิดประตูไม่แน่นตรงไหนได้นะคะ ตัวนี้เป็นหน้าจอแสดงผลนะคะอ่าพวงมาลัยก็พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ อ่ามีแอร์แบ็กคู่หน้านะคะ หน้าจอสัมผัสนะคะ ตัวนี้ขนาด สิบ นิ้วนะคะ ลูกค้านะ เกียร์จะเป็นเกียร์ออโต้หก สปีดนะคะ มีช่องวางแก้วนะคะ ที่พักแขนตรงกลางนะคะ อ่าสำหรับคันนี้ลูกค้านะคะ ติดกล้องด้วยค่ะ เป็นกล้อง เอ็ม จี เลยนะคะ ตัวนี้จะเชื่อมต่อ Wi-Fi Bluetooth ของทางโทรศัพท์ได้เลยนะคะ ออกรถป้ายแดงออกไม่ยากนะคะ ลูกค้านะ เกษตรกรค้าขายก็สามารถซื้อได้นะคะ ติดค้ำก็ซื้อได้เช่นกันนะคะ โทรมาปรึกษานัดได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ หก หนึ่ง ห้า เก้า แปด ห้า แปด สี่ หก นะคะ นัดมีบริการทำสัญญานะคะ พร้อมส่งมอบรถถึงบ้านเลยนะคะ ทั่วไทยเลยนะคะ ลูกค้า เพียงแค่ลูกค้านะคะ อยากได้รถใช้งานจริงๆนะคะ นัดยินดีให้บริการนะคะ ก่อนจบคลิปนี้นะคะ นัดฝากคุณลูกค้ากดไลค์กดติดตามนัดในช่องทาง YouTube ด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดนะคะ โปรโมชั่นดีๆกับทางนัดนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ